มาเจ้าเมนูนี่ลาบหมูคั่วแบบเหนือๆเลยเจ้า น่ากินน่ากินเจ้าอีโอ้ยอยากจะได้เนาะมามาตามสูตรพี่อุ๋ยเลยเจ้าง่ายๆ มาเลยมาเลย เริ่มจากการเอาหมูมาซับก่อนนะเจ้าถ้าใครจะง่ายกว่านี้ก็ไปซื้อหมูซับมาเลยเจ้าง่ายสุดละเจ้า <laughs> แล้วก็เอาไส้เจ้าไปต้มใส่เกลือหน่อยนะเจ้า มันจะได้บักขาวจะอีละเจ้าใครจะใส่เป็นไส้แบบนี้ก็ได้หรือ จะเอาไปทอดก็ได้ของพี่อุ๋ยขอเลือกไปทอดให้มันกรอบๆเจ้าใส่ไป มันจะได้เหมือนคล้ายๆ snack เจ้า snack snack do you know เอียเนาะ <laughs> เสร็จแล้วเขาก็ไปทอดเลยเจ้าพร้อมกับตับแหมย่างเจ้าทอดพร้อมกันไปเลยเจ้าทอดให้มันแห้งๆกรอบๆนะเจ้า มันจะได้ล้ำไข่จะมาทอดก็ได้จะเอาไปต้ม ก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยเจ้า พอทอดกรอบเสร็จเขาก็เอาขึ้นมาเลยเจ้า
Wow.
หน้าตาก็จะประมาณจะอีละเจ้า เพราะว่าทอดกรอบนะเจ้า มามาต่อจากนั้นก็เตรียม จากนั้นเขาก็เอาหมูสับเนี่ยเจ้ามาใส่พริกลาบเจ้าพริกลาบนี่หาซื้อทั่วไปได้เลยนะเจ้า มันตึงมีที่มันเขียนว่าพริกลาบเหนือเอ็เนาะ <laughs> เอามาคลุกคลุกคลุกใส่กันพี่อุ๋ยใส่สักสองจ้อนนะเจ้า เผ็ดสมออีปอละเจ้าไข่ชอบเผ็ดนักแค่ไหนก็ใส่ไปเลยเต็มตีแล้วเจ้าคลุกมาแล้วฮะก็ใส่เลือดนะเจ้าเลือดเลือดโอ้ยบัดจ้าเจ้าเอามาใส่ในลาบเจ้าไอ้ฐานในแมงก้าเคียงหมูในกาดเปิดตึงมีขายขอไปซื้อไปสักหน่อยเปิดตึงฮือเจ้า เนี่ยเจ้าใส่ลงไปสักหนึ่งปากเจ้าหนึ่งปากใหญ่ๆเลยหรือว่าฮือมันพอว่าจุ่มๆหน่อยอะเจ้ากับหมูอะเจ้าบัดนี้มันแห้งล่ำอะเนาะ เสร็จแล้วก็กลนเลยเจ้ากลนกลนคลุกคลุกผสมให้มันคลุกเคล้ากันนะเจ้าเสร็จแล้วเขาก็เอาไปคั่วเลยเจ้าการคั่วคือใส่น้ำมันนิดหน่อยแล้วก็ใส่หมูลงไปคั่วเลยจ้าเนี่ยเป็นห้องว่าลาบหมูคั่วไงจื่อมันจะเอี้ยแหละสูถ้ามันแห้งก็ใส่น้ำลงไปหน่อยตะอันละเจ้า มาแล้วมาแล้วได้ละเจ้า ลาบหมูคั่วเหนือเจ้าเป็นไงล่ะสูตรพี่อุ๋ยโว้ยลาบหมูคั่ว รวยเครื่องในกรอบ ใส่หอมเจียว แล้วก็โรยผักลงไปปะตะโตข้าวนึ่งโอดเนาะ